แรงมาก เห็นรีวิว TikTok มาเยอะมาก เพราะว่าเซรั่มตัวนี้กำลังมาในขณะนี้ เซรั่มสุดปังนิสิตเซรั่มเขาบอกว่าช่วยแก้ปัญหาผิวหน้าได้เป็นอย่างดีมาก อย่างเช่นเราอ่ะมีปัญหาเรื่องสิว แล้วก็รอยจุดด่างดำก็เลยซื้อตัวนี้มาลองใช้เว้ย นี่คือหน้าตาของนิสิตเซรั่มนะครับ แกะออกมา หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็เนื้อครีมของนิสิตเซรั่มจะเป็นสีขาวนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็หยดนิสิตเซรั่มลงที่ใบหน้าของเรานะครับ ก็บอกว่าเซรั่มตัวนี้สามารถทาได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับ ตื่นมาก็ทำให้ผิวหน้าเราแบบเนียนนุ่มเด้งนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมทาที่ลำคอด้วยนะครับ หากทานิสิตเซรั่มตัวนี้เป็นประจำนะครับเขาบอกว่าจะสามารถช่วยลดสิวผดผื่นสิวอักเสบ แล้วก็พวกจุดด่างดำจากสิวเนี่ยก็แลดูจางลงด้วยนะครับ สัมผัสแรกนะครับ หลังจากใช้เซรั่มนะครับ สัมผัสได้ว่าผิวมีความนุ่มเด้งมากนะครับสำหรับใครที่กังวลว่าเซรั่มตัวนี้จะมีสารอันตรายหรือไม่นะครับ บอกเลยว่าไม่มีนะครับ ไม่มีทั้งพาราเบนนะครับ น้ำหอม แอลกอฮอล์และก็น้ำมันนะครับ ใครที่มีผิวแพ้ง่ายก็คือสามารถใช้ได้เลยนะครับ confirm ลองหาใช้ดูนะครับนิสิตเซรั่มเซรั่มเกลือหิมาลายัน